สวัสดีท่านผู้ชม พบกันเช่นเคยนะครับทางช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาอยู่ที่วัดปราสาทบ้านจานนะผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะผู้ชมเนาะ ก่อนที่เราจะเข้าไปขอตัวเลขเราก็มาดูบรรยากาศ รอบๆเจ้าแม่ตะเคียนก่อนนะท่านผู้ชม ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะท่านผู้ชมเนาะ เผื่อใครมาไม่ถูกนะท่านผู้ชม เห็นคลิปนี้แล้วก็อาจจะมาถูกนะท่านผู้ชมเนาะ เรามาดูบริเวณรอบๆวัดรอบๆเจ้าแม่ตะเคียนกันดีกว่านะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองด้วยกันนะท่านผู้ชม
ชัดเลย
สาธุแม่ตะเคียนทองขอให้เห็นตัวเลขชัดเจนนะแม่นะ เห็นตัวไหน เห็นไหม
เปิด ให้ลูกด้วยนะคะ เดี๋ยวหาแว่นตากันนะคะ
เดี๋ยวสักครู่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะได้ดูไปด้วยกันนะผู้ชมเนาะ ว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะผู้ชม หากใครที่อยู่ใกล้บริเวณนี้ก็มาทำบุญที่นี่ได้นะท่านผู้ชม ก็มาทำบุญที่วัดปราสาทบ้านจานได้นะท่านผู้ชมเนาะ หรือจะวะหรือจะมา ขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียน ทุกๆองค์ได้นะท่านผู้ชม มาทำบุญแล้วก็มาแวะขอโชคขอลาภกันได้นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขด้วยกันเลยนะท่านผู้ชมว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะครับ
ส่งว่ามัน มันเห็นเหมือนกับเห็นไหมเห็นชัดเหมือนกันไหม
เห็นเลขสองห้านะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินมองเห็นเป็นเลขสองห้านะท่านผู้ชม
ชัดไหมล่ะ ชัดไหม
ชาร์ป
อืม ตัวใหญ่นะ
ยังเห็นเป็นเลขไหน
เห็นเป็นเลขสี่น่ะ เลขห้าเลขสี่กับเลขห้า
ฮะทำไมตัวเลขขึ้นมาอีกสองตัวล่ะ เดี๋ยวนะท่านผู้ชม
ติดกันไหมติดกันไหม
เมื่อกี้ตัวเลขขึ้นสองตัวตอนนี้ขึ้นมาสี่ตัวท่านผู้ชม เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวซูมเข้าไปดูก่อน ด้านบนจะเห็นเลขห้าสองสองห้านะท่านผู้ชม
ห้าสอง
ห้าสองสองห้าชัดเจนมากท่านผู้ชม ห้าสองสองห้าเอาตัวที่ชัดเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เอาตัวชัดเลย
ห้าสองสองห้านะท่านผู้ชม ชัดมากท่านผู้ชมห้าสองสองห้าแล้วท่านผู้ชมเนาะ
อืมชัดมากเลย
ส่วนด้านบนจะเป็นเห็นเลข ด้านบนก็มีอีกนะ
เป็นเลขสองกับเลขห้าชัดมาก
เอาตัวที่ชัดนะท่านผู้ชม
โอ้ นี่มองธรรมดา
ห้าสองสองห้านะท่านผู้ชมเนาะ
นี่นี่ไง สองห้า ชัดเลย
อืมแปลว่าเห็นคนละจุด
อืม
พี่เห็นอยู่ด้านบนน่ะ
อืม
ห้าสองสองห้านะท่านผู้ชมชัดเจนมากนะท่านผู้ชม จะซูมเข้าไปให้ดูชัดๆเลยนะท่านผู้ชม หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดี ห้าสองสองห้านะท่านผู้ชม
ให้โชคให้ลาภลูกหลาน
ห้าสองสองห้านะท่านผู้ชมนะตัวใหีญ่มากชัดมากนะท่านผู้ชม
ได้มีบารม พ่อปู่
ห้าสองสองห้านะท่านผู้ชมนะจัดได้เลยนะท่านผู้ชมเนาะ
เผื่อลูกจะได้มาสักการะ
พี่เห็นเลขอยู่สองตัวนะ ด้านบนจะเป็นเลขห้าหกหกห้านะท่านผู้ชม ด้านล่างจะเป็นห้าสองสองห้าเนาะ ด้านบนเป็นห้าหกหกห้านะท่านผู้ชมเนาะ หกห้าห้าหกห้าสองสองห้านะท่านผู้ชม อย่าลืมเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ห้าหกหกห้า ห้าสองสองห้านะท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะตัวเลขชัดเจนมากนะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะคอมเมนต์เข้ามา ล่างคลิปนะท่านผู้ชมเนาะ ขอบคุณแม่ตะเคียนทองที่ทำให้เราเห็นตัวเลขชัดเจนนะท่านผู้ชม อย่าลืมมาทำบุญที่วัดกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ถ้ามีโชคมีลาภนะท่านผู้ชมเนาะ ห้าหกหกห้าห้าสองสองห้านะท่านผู้ชม อย่าลืมเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วย การลงทุนคือความเสี่ยงนะท่านผู้ชมนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขที่เรามองเห็นก็คือ ห้าหกหกห้านะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นห้าสองสองห้านะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขเราจะมาทวนตัวเลขกันอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชม ตัวเลขก็คือห้าหกหกห้านะท่านผู้ชมเนาะที่เราเห็นอยู่ด้านบนนะท่านผู้ชม ส่วนด้านล่างก็จะเป็นเลขห้าสองสองห้านะครับท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดีสำหรับคลิปนี้เราคงบอกว่าบ๊ายบาย